สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันท่าออกกำลังกาย ลดหน้าท้อง ลดรอบเอว เช้านี้เอวเล็กลง หน้าท้องลีนมาก ร่อง 11 คือชัดมาก กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะทุกคนค่ะ น้องแบมก็เป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ มีปัญหาพุงหนา ต้นขาใหญ่ ไขมันเซลลูไลท์ที่ก้นที่ขาเยอะ วันนี้ก็เริ่มต้นด้วยการทานโปรตีนออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันท่าออกกำลังกายง่ายๆ ไม่ใช้อุปกรณ์นะคะ ไปค่ะทุกคนท่าแรกลดหน้าท้องสร้างร่อง 11 ด้วยท่านี้เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ทุกคนไป 10 ครั้งเริ่มเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปต่อท่าที่2นะคะทุกคน ท่าที่2ก็เป็นการลดหน้าท้องสร้างร่อง 11 ลดรอบเอวด้วย เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ อ่ะไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อท่าที่3นะคะทุกคน ท่าที่3ก็ ลดเอวข้างนะคะสำหรับคนที่อยากมีเอวเล็กลง เอวเอสนั่นเอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เราไปต่อท่าที่4นะคะ ท่าที่4ก็ ลดหน้าท้องแบบเร่งด่วนนะคะ ทุกคนยืดมือออกไป ให้สุดเลย แล้วก็เกร็งหน้าท้อง ไปค่ะ ข้างละ10ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปต่อท่าที่5 ลดรอบเอวนะคะทุกคน เอวเอสร่อง 11 ใน 14 วันด้วยท่านี้ ใครที่อยากมี เอวเอสมีร่อง 11 ทำตามท่านี้ได้เลย เกร็งหน้าท้องทำ15 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเคค่ะทุกคนสำหรับท่าออกกำลังกายวันนี้ก็ คนที่มีปัญหาพุงหนาต้นขาใหญ่ เอวหนา ห่วงยางหนา พุงหนา ไขมันสะสมมานาน ทำให้มีปัญหาในเรื่องของการลดยากนะคะ แนะนำทานโปรตีนให้เพียงพอนะคะ ต่อวัน แล้วเราก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หุ่นของเราก็จะเปลี่ยนไวนะคะ ทุกคนเนาะ ชอบในการลดแล้วก็เฟิร์มกระชับด้วยทานโปรตีนทุกคน เน้นนะคะ เน้นๆเลย โปรตีนเพียงพอ โปรตีนถึงหุ่นเปลี่ยนไวนะคะ